สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแบรนด์เฉิด สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า
กลับมาต่อในช่วงนี้นะครับกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
ครับคันปากอยากเมาท์ในช่วงนี้ยังมีข่าวแซ่บๆแต่ว่าขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณทางด้านของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจากแบรนด์เฉิดค่ะ บอกเลยว่าชื่อสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความเก๋กูดมากตัวนี้มาพร้อมด้วยกัน
ใช่ ยังไง
สาม ตัวเลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคะเฉิด
ตัวไหนบ้าง
Rose Water Soap สบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากทำให้นะคะดีท็อกผิวหน้าของเรา ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง เหมาะกับคนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำใช้ล้างหน้าได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะส่วนตัวที่สองนะคะเฉิด
เออ อ่า ครับ
Rose Mineral Cream ครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะ
เออ
ช่วยลดอาการเกิดสิว
นี่นี่นี่
สิวจะยุบได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทาบำรุงได้เลยทั้งเช้าเย็นตัวนี้เขาเป็นเนื้อเจลสีชมพูนะพี่โอม
อืม ครับ เลิศ
หอมมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะเฉิด Natural Foundation Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ
ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้
บวกบวกบวกนะเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้น กันแดดไม่พอบำรุงผิวให้สวยได้อีกด้วยนะคะแล้วบอกเลยว่าเข้ากับทุกสภาพสีผิว
ยังไง อืม ครับ
และวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะ
ถูกต้อง โปรสุดคุ้มวันนี้นะฮะปกติสามชิ้นเนี่ยราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับราคาพิเศษเฉพาะห้าสิบท่านแรกนะฮะราคาโปรโมชั่นเหลือเพียงครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นใครสนใจเฉิดแบบนี้โทรเลยนะฮะศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้าครับศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้าสุดคุ้มปังปุริเย่สามชิ้นไปเลยอ
อ่าโทรืมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมเอาล่ะมานี่ว่าด้วยเรื่องของคุณภาพชีวิตละกันคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนี่ยก็อยากที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของลูกอยู่แล้วเนาะเพราะว่าช่วง้นี้ก็ค่อนข้างจะเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในสังคมของเราว่าเอ๊ะการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงควรที่จะต้องจ่ายเงินแบบว่าจำนวนเยอะๆซื้ออะไรที่มันแพงๆให้กับลูกใช่ไหม
ม ครับ ครับ ใช่แล ว อืม อืม เงินความสบายความสะดวกสบายความหรูหรามาเห่าหรือว่าจะเป็นความที่ลูกไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยมันคือคุณภาพที่ดีที่สุดของเด็กหรือเปล่า
อืม อันเนี้ยมันเป็นคำถาม
หลายคนตั้ง ตั้งคำถามในสังคม
อ่า
บางคนบอกว่าการที่ลูกจะเก่งจริงมีภูมิคุ้มกันที่ดีจริงที่อยู่ในชีวิตสังคมได้โดยที่ไม่ต้องมีพ่อมีแม่
อืม
พื้นฐานคือต้องรู้จักเลี้ยงที่เข้าใจที่ไม่ใช่เรื่องของเงินทอง
ใช่ อ่า
อ่า
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าพอมีความเชื่อกันแบบนี้มันเลยทำให้ธุรกิจนะคะโรงเรียนอินเตอร์เฟื่องฟูอย่างมากเลยก็เลยไปถามพี่แอนนี่บรูคเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่าพี่แอนนี่บรูคเนี่ยเป็น
ครับ
single mom คนเก่งก็เลยออกมาพูดถึงประสบการณ์นะคะเรื่องที่พี่แอนนี่เนี่ยย้ายน้องทีคายุจากที่เคยเรียนโรงเรียนอินเตอร์ชื่อดัง
ครับ
มาเรียนโรงเรียนปกติธรรมดาเป็นการลดคุณภาพชีวิตของลูกจริงไหมก็มีนักข่าวไปถามนะคะซึ่งพี่แอนนี่บรูคเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ได้อย่างน่าสนใจนะคะพี่แอนนี่ก็เล่าว่าสมัยที่น้องทีคายุเนี่ยอยู่อนุบาลก็ส่งลูกเรียนอนุบาลที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวบางนาตอนนั้นด้วยความที่วัยของพี่แอนนี่ก็ยังไม่ได้มากลุยงานหนักลุยงานไหวก็เลยยอมส่งลูกเรียนแม้ว่าค่าเทอมมันจะแพงแต่พอน้องเนี่ยเข้าป
อืม เออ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 
หนึ่งด้วยความที่น้องเองเนี่ยอยากเก่งภาษา ก็อยากเข้าเรียนโรงเรียนอินเตอร์ แล้วน้องก็บอกแอนนี่เองเลยว่าแอนนี่เนี่ยอยากเรียนจังเลยแม่ผมอยากเรียนแอนนี่ก็เลยยอมให้ลูกไปเรียนนะ
อืม
ก็หาทุนให้ลูกได้เรียนหนังสือ แล้วค่าเทอมเนี่ยบอกเลยว่าหลากหลายแสนบาทแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยดี
ครับ
ดีจริง ทั้งการเรียนพ่อแม่เนี่ยแทบไม่ต้องหาเลยนะที่เรียนพิเศษเสริมให้กับลูก
อืม อืม
เพราะว่า
ก็คือมันอยู่ที่ตัวเด็กด้วย
มันครบจบเลยในโรงเรียนเดียว
อ่าเด็กเด็กใฝ่ที่อยากจะเรียนเนี่ยนะฮะคือไปเรียนโรงเรียนดีๆอ่ะมันก็ดีนะฮะ
อ่าใช่ อ่ะแต่คือพี่แอนนี่บรูคเนี่ยเขาบอกว่าโรงเรียนมันแพงก็จริง แต่ว่ามันต้องแลกมากับค่ากิจกรรมที่แพงมากเทศกาลต่างๆ
อืม อืม
เวลามันมีเทศกาลเนี่ยมันก็จะต้องมีทั้งของไทย ทั้งของต่างประเทศ โรงเรียนเขาก็ขยันมากเลยขยันหันอาหามาจัดให้
หากิจกรรม
อ่ะถูก แล้วผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่มีใครยอมน้อยหน้านะ
เออ ก็ต้องเต็ม
บางทีเสื้อผ้าเนี่ยแทบจะหากันไม่ทัน สร้างค่านิยมบางอย่างให้กับลูกโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเลย
อืม คือบางทีบางทีเรื่องแบบนี้มันก็มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะไปเรียนแต่บางครั้งในกิจกรรมเราก็ต้องทำด้วยแต่ว่ากิจกรรมมันก็ต้องสู้กับคนรอบข้างกันนะน้องจอยนะ
อ่ะ อันนี้มันจริงไงคือเสื้อผ้าไงคือพอพี่แอนนี่พูดขึ้นมาเออนึกถึงภาพเลยเวลาแบบเราจะไปงานไหนเออต้องหาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ไม่ยอมนะ ไม่ยอมเหมือนกัน
ทีนี้ค่าใช้จ่ายมันก็แน่นอนค่ะว่ามันเพิ่มมากขึ้นการที่จะหาเงินได้มาเนี่ยมันก็ต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายค่าเทอมแล้วก็ชีวิตที่แสนจะแพงสุดท้ายพี่แอนนี่เขาก็เลยต้องลดค่าใช้จ่ายไปก็มีการคุยกับน้องทีคายุก่อนว่าเนี่ยเราจะต้องย้ายนะคะจากที่โรงเรียนอินเตอร์มาเรียนโรงเรียนในปกติธรรมดาตอนแรกน้องก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่ว่าพออธิบายดีๆกับน้องไปเนี่ยน้องก็เข้าใจถึงสถานการณ์ชีวิตของเราลูกก็เข้าใจเรานะคะ
อืม เปลี่ยนเหรอ อืม แน่เด็กดี ครับ เด็กฉลาด
คือพี่แอนนี่บอกว่าการเรียนที่โรงเรียนปกติเนี่ยสำคัญเลยคือค่าเทอมไม่แพงกิจกรรมไม่เยอะอาหารกลางวันก็มีให้กินไม่เสียเงินโดยใช่เหตุแล้วครูโรงเรียนปกติเนี่ยคือเขาจะเนี้ยบอยู่แล้วเขาจะมีกฎระเบียบอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ปรากฏว่าพอไปเรียนที่โรงเรียนปกติเนี่ยการบูลลี่น้อยลงมากด้วย
อืม อืม
เพราะว่าตอนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์อย่างพี่แอนนี่บอกว่าน้องทีคายุโดนแกล้งเยอะมากแล้วคือแกล้งไม่ใช่แกล้งธรรมดานะคะแกล้งแบบหนักถึงขั้นเลือดตกยางออกก็มีเหมือนกัน
อืม อืม
ทุกวันนี้เนี่ยพี่แอนนี่บอกว่ามีความสุขตามที่มีตามที่เป็นอยู่บางทีเนี่ยการที่เราลดการไต่ระดับลงลดอัตราลงเราอาจจะพบกับความสุขที่มากกว่าเดิมก็เป็นไปได้
อืม อืมไม่เป็นไรครับ คนเก่ง
อืม
อยู่ที่ไหนก็เก่ง
ใช่ใช่
เพชรไปอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรนะ เป็นก้อนกรวดเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ
อ่าอ่า อ่า
เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นคนในวงการบันเทิงน้องนะเตือนพี่หน่อยละกัน อ่าเนาะ
ใคร
เป็นเขาเรียกว่าเป็นดารารุ่นน้องเตือนดาราเป็นดารารุ่นพี่นะแต่ก็ไม่ได้เตือนกันแบบว่าจริงจังนะ
อืมอืมอืม ค่ะ
แกล้งหยอกแกล้งแซวกัน คุณแมทภีรนีย์เนี่ยก็เตือนคุณเจี๊ยบพิจิตตาไง
ค่ะ
ในแคปชั่นว่าที่สร้างแคปชั่นที่ลงไปเนี่ยให้ระวังทัวร์ลงนะเพราะตนก็เคยใช้แบบนี้
อ้าวทำไมอ่ะ แคปชั่นเหมือนกันเลยที่เคยใช้
เออก็ประมาณนั้นนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าพลิก character ใช่ไหมล่ะสาวเรียบร้อยเนี่ยของพี่เจี๊ยบเนี่ยมารับบทเป็นคุณเนตรในละครฟ้ามีตะวันก็คือเล่นร้ายเลยนะ
อืมอืมอืม อ๋อพลิกบทบาท
เออซึ่งเจ้าตัวเออพลิกบทบาทเลย ก็มักจะโพสต์แคปชั่นที่แบบว่าแซบๆอินกับบทบาทให้แฟนละครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันอยู่เป็นประจำเป็นประจำนะฮะเวลาละครกำลัง on air ออกอากาศเนี่ยก็ลงรูปและแคปชั่นและนะฮะ
อืมอืม
ก็ล่าสุดเนี่ยเจี๊ยบพิจิตตาก็ได้มีการโพสต์เนี่ยนะฮะลุคภาพสวยนี้รูปนี้เลยในกองละครอินสตาแกรมส่วนตัวก็โพสต์เลยนะครับพร้อมแคปชั่นว่าจะแสนดีไปทำไมเขาเลือกคนที่ถูกใจไม่ใช่คนดี
อืม
ซึ่งแคปชั่นนี้คุ้นๆไหมจ๊ะ เออมีคนเคยใช้นะฮะ
อ่าใช
ก็ทำเอาคุณสามีบอยพิสเมเกอร์เนี่ยนะฮะเข้ามาแซวว่าแหมคุณเนตรดึงทุกฉากเลยนะครับ
่
<laughs> รวมถึงเพื่อนดาราก็พากันแห่ก็มาถึงคอมเมนต์กันบทบาทในคอมเมนต์กันเต็มหมดเลย รวมถึงนักแสดงนะครับ รุ่นน้องอย่างคุณแมท ภีรณีย์ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเตือนด้วยนะ บอกว่าระวังค่ะ เคยใช้แคปชั่นนี้แล้วทัวร์ลงเฉยเลย
อืม
เนื่องจากเคยโพสต์แคปชั่นในลักษณะเดียวกันครับ แล้วก็โดนคนเข้ามาคอมเมนต์ดราม่าใส่เยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งสาวเจี๊ยบก็มาตอบคอมเมนต์เหมือนกันนะ แบบตอบแบบขำๆไปบอกว่านี่ก็กลัวอยู่ค่ะ
อืม
พร้อมอีโมจิคอนรูปหัวเราะนะฮะแต่ว่าตอนนี้คนอินมากเลยนะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
อินคุณเนตรน่ะ พี่เจี๊ยบกลับ
คือเข้าถึงบทบาทมาก
พี่เจี๊ยบกลับมาเล่นครั้งนี้คือปังมากนะ
คือปกติเราจะเห็นลุคพี่เจี๊ยบแบบหวานๆใสๆซอฟต์ๆเออ
พี่นางเอก อะไรนะเพื่อนนางเอกอะไร
ใช่
ใส่โดนแกล้ง
เอาจริงมาถูกทางแล้วนะ
แล้วคือพลิกปุ๊บเฮ้ยคือดังเลยนะ
คือมาถูกทางไง
อ่ะพูดถึงว่าดังไหมตอนนี้คือฟ้ามีตะวันคือเรตติ้งดีมาก แล้วก็บทละครที่คนพูดถึงคือคุณเนตรคือพี่เจี๊ยบ
อืม อ๋อ พี่เจี๊ยบ
ด้วยความที่แบบว่าคนเป็นแฟนคลับก็คือโอ้โหเห็นแบบใส่น่ารักแบ๊วมาตลอดอะแล้วมาเปรี้ยวมาแบบแซบมาแบบเล่นฉากเลิฟซีนที่แบบ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
กับพระเอกอะ
คือบางคนเนี่ยด้วยความที่เขาพอแสดงมาเนาะมันจะต้องหาจุดหนึ่งอะที่เหมือนเป็นจุดที่แบบเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเข้ากับเรามากกว่าบทใสๆ
อ่าอ่า อินเออ ใช่
soft ๆก็ได้นะคะอ่ะไปกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะอิงอิง
ครับ
อิงณภัสร์นะคะถึงแม้ว่าข่าวคราวก่อนหน้านี้เนี่ยจะเริ่มซาไปแล้วแต่ว่าเธอก็ยังถูกจับตามองอยู่นะคะซึ่งเธอแน่นอนว่าเป็นอดีตผู้ดูแลพี่เป๊กสัญชัยซึ่งก็คือสามีของพี่ธัญญาธัญเรศนะคะล่าสุดอิงอิงออกมา
ครับ
move ค่ะออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Instagram โพสต์ภาพใส่ชุดกี่เพ้าเมื่อกี้เลยแบบเป็นลุคสาวหมวยๆนะคะ
อืม
แต่ก็ไม่วายเจอชาวเน็ตเข้ามาแซะค่ะเพราะมีอยู่หนึ่งคอมเมนต์เนี่ยที่พุ่งตรงแรงแซงทางโค้งมา
ยังไง
คอมเมนต์ว่าสรุปพี่ยังเป็นเมียน้อยเขาอยู่ไหมคะอยากรู้จริงๆด้านอิงอิงไม่รอช้าค่ะอิงอิงเนี่ยเขาก็เรียกเข้าไปตอบอย่างไวเลยว่าไม่ได้ต่อนานแล้วค่ะก็เลยทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เห็นใจด้วยนะคะก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์แล้วก็ไม่ควรที่จะมาถามแบบนี้บางทีเนี่ยเรื่องของมารยาทมันก็ต้องนิดนึงเนอะอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปซะ
อืม ก็แสดงว่า move on แล้วนะฮะคำว่าไม่ได้ไม่ได้ต่อนานแล้วเนี่ยคืออ่าเป็นภาษาชาวบ้านคือไม่ได้ไม่ได้เป็นแล้วก็ดีครับมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
move on แล้ว ไม่ได้เป็นแล้วอืม อืมอืมก็ผิดพลาดกันได้แต่เราก็ต้องเดินหน้าแก้ไขกันต่อไปนะคะช่วงนี้ก่อนไปพักเบรกค่ะต้องขอขอบคุณทางด้านผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าของเรานะคะตัวนี้เลยเฉิดค่ะเก๋ๆสั้นๆง่ายๆได้ใจความวันนี้จัดให้เลยสามตัวสำหรับตัวแรกนะคะเฉิด
นะฮะ เออ ใช่นะครับ
Rose Water Soap ค่ะเป็นสบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสบู่ที่จะช่วยดีท็อกผิวหน้าของคุณนะคะใช้ล้างหน้าได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยทำให้ผิวของเราไม่แห้งตึงเหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำส่วนตัวที่สองค่ะเฉิด
อืม ครับ อืม
Rose Mineral Cream เป็นครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะลดอาการการเกิดสิวทำให้สิวยุบเร็วขึ้นทาบำรุงเลยเช้าและก็เย็นส่วนตัวสุดท้ายค่ะเฉิด Natural Foundation Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้รสมากเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นกันแดดไม่พอเนี่ยเราต้องบำรุงผิวให้สวยใสอีกด้วยวันนี้มาแล้วกับโปรและราคาสุดคุ้ม
อืม ใช่ โปรสุดคุ้มวันนี้ปกติ สาม ชิ้นเนี่ยนะครับราคา หนึ่ง พันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ แต่ราคาพิเศษ ห้าสิบ สายแรกน้องจอย โทรมาเลยนะฮะ
ค่ะ
เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นย้ำครับว่าจาก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น โทรมาเบอร์นี้ ห้าสิบ สายแรกครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับ
ค่ะช่วงหน้าค่ะไปดูนะคะ คุณมิวนิษฐาฉลองวันเกิดกับเพื่อนๆแก๊งเฟอร์บี้ แต่บอกเลยว่างานฉลองวันเกิดเนี่ยมีความหวานเต็มไปหมดเพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาหวานแหววกันทั้งนั้นเลย จะเป็นยังไงนะคะ ช่วงหน้ามาคุยกันสำหรับช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ